โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยผมพบรายการ DEAD IN GAMER ผมเดทนะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Honkai Impact 3 กันนั่นเองนะครับผมก็กลับมาแล้วอีกครั้งหนึ่งกับเกมนี้นะครับผมซึ่งเราห่างหายกันไปนานมากเลยนะครับผมสำหรับเกมนี้จากคลิปล่าสุดที่ผมลงในการรีวิวน้องเซรีไป ตั้งแต่พฤศจิกาปี 2019 และคลิปวิดีโอตัวนี้ที่ผมทำอยู่ตอนนี้คือเดือนมีนาคมปี 2020 เป็นเวลากว่า 5 เดือนที่ผมไม่ได้ทำเกมนี้นะครับผมคือตอนแรกหลังล่าสุดเลยจากที่เล่น story ฮิมิโกะไปแล้วก็รีวิวน้องเซรีก็ไม่ได้ลงคลิปวิดีโอเลย แต่ <coughs> ผมก็ยังเล่นเกมนี้มาเรื่อยๆนะครับผมคือรหัสผมในตอนนี้บัญชีผมนะในตอนนี้ กับในตอนที่แล้วคือต่างกันมากคือแบบมีเปลี่ยนแปลงไปมหาศาลมากมายก่ายกองเลยนะครับผมนะก็อยากหลักๆอย่างแรกเลยที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าเกมตอนนี้ก็คือ God เคียน่านะครับผมคือแบบว่าไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีคือแบบว่าเอ้ยกูได้มาได้ไงวะ God เคียน่า คือเป็นตัวละครที่ผมชอบโคตรๆในเกมนี้พอๆกับน้องเซดีเลยนะผมนะ God เคียน่ากับน้องเซดีนี่ผมชอบพอๆกันเลยนะครับคือแบบว่า ตอนแรกอะที่สุ่มไปในครั้งแรกที่ทำคลิปวิดีโอลงในการสุ่ม God เคียน่า 15,000 เพชรไม่ออกนะผมสุ่มไป5ครั้ง50ครั้งอะ <coughs> ไม่ได้ และทีนี้ ตอนตู้ return มาอีกทีหนึ่งผมก็สุ่มไปแล้วสุ่มเพียงแค่3ครั้งผมนะสุ่มครั้งละ สุ่ม 2,800 เพชร10ครั้งทั้งหมด3ครั้งนะผมนะ สุ่มครั้งแรกไม่ออกครับผมครั้งที่2ไม่ออกครั้งที่3ออกนะครับผมคือแบบ เช็ดแค่3ครั้งออกไม่ต้องล้างตู้ด้วยนะผมนะคือแบบ งงเลย <coughs> แล้วที่พีคโคตรๆเลยนะครับผมก็คือตู้อาวุธนะครับผมคือในตู้อาวุธของก็อตเคียน่าเนี่ยตอนที่ว่ามันมารอบแรกเลยตอนที่น้องเซรีมาหลังจากจบน้องเซรีไปปุ๊บก็อตเคียน่ามันรีมาทีนึงตัวละครมาสุ่มไม่ได้ก็คือเป็นคลิปวิดีโอให้คุณผู้ชมได้รับชมกันไปแล้วไปย้อนดูกันได้นะครับผม แต่ในส่วนของอาวุธเนี่ยคือเจริญมากครับผมสุ่ม50ครั้งนะผมจะการันตีปืนของก็อตเคียน่าแต่ทีนี้ผมสุ่มไป40ครั้งอะสติ๊กมา3อันอะเซตของสติ๊กมาเซตใหม่ไม่ออกเลยครับผมของซิลินแล้วคือได้ปืน <coughs> ขออภัยครับผมได้ปืนมาคือตอนที่ครั้งที่50ก็คือการันตีสุ่มล้างตู้50ครั้งถึงจะได้ปืนนะผมตัวสติ๊กมาไม่ออกเลยนะผมตั้ง50ครั้ง แต่ในครั้งนี้ครับผมมีเพชรเหลือทั้งหมด 3,600 เพชรทีนี้สามารถสุ่มตู้อาวุธได้2ครั้ง แล้ว <coughs> ผมสุ่มครั้งแรกไปอ่ะ สติกมาซิลินอันบนนะผมนะของเซตใหม่ออก ไม่ครับที่พีคกว่านั้นก็คือ ชิ้นแรกที่ออกเลยก็คือปืนของก๊อตเคียน่าปืนออกมาชิ้นแรกเลย หลังจากนั้นก็เป็นสติกมาซิลินอันบน นั่นคือสุ่มครั้งแรกผม ครั้งที่2ได้สติกมาซิลินอันกลางคือแบบ what งงเลยครับ งงแบบงงจ๋าเลย เฮ้ย ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ครับผมนะ ก็อาวุธเนี่ยที่จริงอะผมได้ตั้งแต่ตอนที่ว่าล้างตู้ 50 ครั้งไปแล้วตอนน้องเซรีมานะครับ แล้วทีนี้ผมก็อัพเป็น 5 ดาวไว้ตั้งแต่ตอนนั้นเลยกะไว้ว่าถ้าเกิดตัวละครมาปุ๊บก็ยัดใส่ไปเลยนะครับผมนะ แล้วก็ส่วนสติกมาเนี่ยคือได้มาพอดีก็อัพเลยนะผมตอนนี้ก็ ใส่เป็น สติกมาซีลินเซตใหม่นะผมมีอันบนแล้วก็อันกลางนะผมนะ แล้วก็ใส่เป็นเลเว่นอันล่างนะผมมันเป็นสติกมาขั้นสูง <coughs> นะครับ คือในตอนนี้ Battle มันมี Battle Pass มาใหม่ของตัว Honkai ที่มันมีสติกมาซีลินเซตใหม่ขายในร้าน ก็กล่าวว่าจะซื้อตัวล่างมาก็คือจะครบเลยสติกมาครบเซตนะผมนะอาวุธตัน แต่ในส่วนอย่างเดียวที่ขาดไปก็คือในส่วนของชิ้นส่วนตัวละครนี่แหละครับผมนะที่ต้องไปตามล่าสุ่มตู้กันเอานะครับผมนะไม่รู้ว่ามันจะมีตู้มา ให้สุ่มเก็บชิ้นส่วนหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าตอนนี้มันมีตู้ป้าฮิมิโกะมาให้สุ่มเดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกทีว่าตู้เป็นยังไงนะครับผมนะ ก็ในระบบใหม่ที่อัพมาก็คือในระบบของส่วน อัพชิ้นส่วนเนี่ยคือปกติเมื่อก่อนต้องเก็บให้ครบตามกำหนดถึงจะอัพได้ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้คือปรับใหม่ถ้าเกิดเราเก็บ ได้ครบเป็นแบบ ล็อตๆไปให้ผมนะก็จะมีตามดาวกำหนดตามว่าผมสมมติระดับ S ก็ต้องเก็บให้ได้2ดาวหรือ3ดาวตามนี้นะครับผมนะแล้วพอเราเก็บได้ชิ้นส่วนครบตามกำหนดแล้วก็อัพไปทีละดาวก็จะปลดล็อก skill ให้เราใช้ไปก่อนล่วงหน้าโดยที่เราไม่ต้องรออัพให้ถึง SS หรือว่าให้ถึงระดับ S นะครับผมนะก็ตามนั้น <coughs> นะครับผมที่เป็นระบบที่หลายคนน่าจะรู้กันแล้วในช่วงนี้แล้วก็ตัวละครของผมในตอนนี้คือแบบว่าเปลี่ยนแปลงไปมากครับผมนะอย่างแรกเลยก็คือน้องเซรีครับผมคือหลังในตอนแรกที่ผมรีวิวคือไม่มีอะไรเลยนะ ตอนนี้ก็มีสติกมาของมาโคโปโลนะผมนะครบเซตแล้วแต่ว่ายังอัพไม่เต็มนะผมถ้าอัพเต็มบอกเลยว่าน้องเซรีจะเทพมากครับผมนะเพราะว่าน้องเนี่ยยิ่ง จำนวน ฮิตมากเท่าไหร่ครับผมยิ่งตบแรงยิ่ง SP เยอะก็ยิ่งตบแรงนะผมนะแล้วก็ในส่วนของ ที่ยังขาดไปก็คือชิ้นส่วนตัวละครเหมือนกันนะผมนะก็ต้องไปตามล่าเก็บกันไม่รู้จะมีให้สุ่มหรือเปล่านะครับผมแล้วก็ต่อมานะผมในส่วนของ ตัวละครฮีโร่ <coughs> วาคิเลียนะครับผมก็ได้มาใหม่ก็คือฟูกะร่าง SP คือบอกเลยว่าร่างนี้มันจะมีชุดมาใหม่เพราะฉะนั้นก็เลยแลกมาผมพอดีมันแจกมาใน patch 3.7 นะครับผมก็ตอนนี้หมดแล้วนะจ๊ะ แล้วก็โรซาเลียก็อยู่เหมือนเดิมนะครับผมส่วนของบอนย่านี่หนักกว่าเดิมนะผมนะคือ <coughs> ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยอาวุธอันเดิมนะผมนะ แล้วก็สติกมาเซตเดิมเลยของ3ดาวนะครับผม <coughs> แล้วก็ ต่อมายาเอซากุระผมเป็นหนึ่งตัวที่เทพที่สุดของผมในตอนนี้นะครับผมเพราะว่าสติกมาของเธอครบเซตแล้วคือตัวของละครชื่อยาเอะซากุระแต่คนชาวบ้านเขาเรียกแย้กันนะก็ <coughs> สงสารพี่แย้นะผมนะคือที่จริง นะก็ตอนนี้ ดาบผม5ดาวตันแล้วเรียบร้อยนะครับผมเหลือแค่ ทะลุขีดจำกัดให้อัพถึงเลเวล ให้ตัวผมบัญชีผมถึงเลเวล81แล้วก็จะทะลุขีดจำกัดอัพเป็น6ดาวนะผมนะเป็นอาวุธ XP <coughs> แล้วก็สติกมาแน่นอนนะผม ครบเซตเรียบร้อยนะครับผม skill ก็อัพตันแล้วเหลือแค่ถ้าเกิด level up เพิ่มมีอะไรให้อัพก็ตามนั้นส่วนของชิ้นส่วนตัวละครตัวนี้เนี่ยจะสบายหน่อยเพราะว่ามันมีขายในร้านค้าสงครามแต่จะมาแค่ <coughs> อาทิตย์ละ9ชิ้นนั่นคือเรื่องที่ลำบากครับผมนะเพราะว่าอาทิตย์หนึ่งซื้อได้แค่9ชิ้นแปลว่าผมต้องรอถึง10อาทิตย์กว่าผมจะอัพถึง SS นะครับผมนะ ก็อีก3เดือนกว่าผมจะถึง SS ถ้าเกิดผมไม่สามารถ หาซื้อชิ้นส่วนในแบบอื่นได้หรือว่า ไม่หาสุ่มนะผมนะก็ตามนั้นก็จะลำบากหน่อยนะครับ <coughs> แต่ก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ปั้นมาดีมากแล้วผมก็รักมากครับผมนะโอเคแล้วก็ต่อมา ฟูกะร่างปวดคอนะผมนะร่างปวดคอกันเลยทีเดียวร่างนี้ผม <coughs> ขอนำเสนอเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าไซตามะของจริงเลยคือไซตามะในเกมนี้ไม่มีอยู่จริงนะผมนะก็คือ ตอนนี้ตัวละครผมน่ะเป็น SS แล้วนะผมนะแล้วก็ดาวอัพเต็ม3ดวงแล้วเหลือแค่เก็บชิ้นส่วนอีก49ชิ้นให้ครบ50ก็จะอัพตัวละครเป็น SSS นะครับผมแล้วก็ในส่วนของอาวุธเนี่ยผมยังไม่ได้อัพนะผมนะก็ยังไม่ได้อัพเลยสักดาวก็ต้องไปอัพตามหลังกันเอาแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือสติกมาครบเซตนะผมนะผมใช้เป็นเซต Anniversary นะครับผมก็จะมีส่วนของน้องเซรีที่ยังอัพไม่เต็มนะผมเหลืออีกดาวหนึ่งนะผมแล้วก็ skill อัพตันเรียบร้อยนะครับผมนะครับเหลือแค่ถ้าเกิดเลเวลเพิ่มมีอะไรให้อัพก็ต้องอัพตามไปตามนั้น แล้วก็เทลินะครับผมตัวละครที่แสนปวดหัวที่ได้มาจากการ ซื้อน้องเซรีนะครับผมนะก็ใช้ไป 20,000 กว่าเพชรเอ้ย 30,000 เพชรใช่ไหมตอนนั้นแล้วก็ได้น้องได้นางเทลิมานะครับสติกมานะครับตอนนี้ใช้เป็น <coughs> เซตนี้เลยก็คือ มีคาเลนเป็นตอนของเนื้อเรื่องพิเศษที่ว่าแย้สายฟ้าเข้านะครับผมก็เป็นสติกมาขั้นสูงระดับอันบนนะผมนะใส่อยู่แล้วก็มีสติกมาของเทลิร่างจะเรียกว่าเจ้าสาวหรือว่าชุดนางฟ้าดีเอ่ยก็ใส่อันกลางไว้อยู่ที่จริงผมมีอันบนด้วยแต่ว่าขาดอันล่างก็เลยใส่แค่กลางไว้ก่อนส่วนอันล่างก็ใส่เป็นสติกมาขั้นสูงของตัวเทลินะผมตอนที่มันแดงสนธยาปลดคอมาเลยนะครับผมแล้วก็อาวุธ <coughs> ใส่เป็นกางเขนแดงอยู่ก็ใส่ไปชั่วคราวนะผมรอตู้มันมาก็จะสุ่มตู้อาวุธของตัวนี้อยู่ แล้วก็น้องลิเลีย <laughs> ขอนำเสนออย่างยิ่งก็คือดาบของเธอ ใช้เป็นดาบใหญ่เลยนะผมนะ <coughs> ดาบอันนี้เป็นดาบของป้าฮิมิโกะ stigma ก็นะครับเป็นมี stigma ของตัว ลิเลียแค่อันเดียวก็คืออันล่างส่วนอันกลางกับบนเนี่ย อันกลางเป็นของเซต ผมไม่จำไม่ได้ว่าเซตไหนครับผมแล้วก็อันบนเป็น stigma ขั้นสูงนะครับผม โอเค ทีนี้อีกชุดหนึ่งอยากนำเสนอมากๆก็คือเติมเรียบร้อยนะผมสำหรับแย้ร่างซากุระร่างนี้นะผมไอยาเอะซากุระร่างนี้ stigma <coughs> ใส่เป็น ตอนนี้ เป็น stigma ของตัวเธออันนึงแล้วก็ stigma ขั้นสูง1อันแล้วก็ stigma 4ดาวหรือ3ดาวนั่นแหละอันนึงแต่ผมไม่เข้าใจอย่างนึงคือเวลาที่ยาเอะมันหันหลังเนี่ย มันจะเห็นด้านหัวล้านของเธออะคือแบบเย้ไม่ชอบอ่ะ <laughs> นะครับผมนะ ก็ตัวละครเป็น SS แล้วก็ชุดซื้อเป็นชุดกิโมโนเรียบร้อยเป็นที่จริงมันเป็นชุดแต่งงานของญี่ปุ่นนะครับผมนะก็จัดมาในราคา600 บาทนะครับผมนะเจ็บกันไปแต่เพื่อแยะทำได้นะผมนะและในวันนี้พระเอกของเราไม่สินางเอกของเราก็คือแย้สายฟ้านะครับผมหลายคนในตอนนี้อาจคิดว่าเฮ้ยนี่กูกดเข้ามาดูคลิปมึงเพื่อจะรีวิวตัวแย้สายฟ้านะเฮ้ยแต่มานั่งมึงฟังบ่นอะไรเนี่ยฮะก็ต้องขอประทานโทษด้วยถ้าเกิดคุณต้องการที่จะดูรีวิวก็กดกอไปได้เลยนะผมนะแต่สำหรับตอนนี้เราจะมาดูตัวละครกันนิดนึง <coughs> stigma ครบเซตเรียบร้อยนะผมนะอัพตันทุกชิ้นแล้วนะผมนะของดาวินนะครับผมบนกลางล่างครบ5ดาวหมดส่วนของดาบนะครับผม ผมอัพจนถึง4ดาวแล้วก็เพิ่มมาอีก2ดาวแล้วเหลืออีกแค่ครั้งเหลือแค่ดาวเดียวก็จะอัพตันเป็น5ดาวนะผมแล้วผมกดผิดอะ เนี่ยกดผิดแล้วก็ค้าง นะครับผมก็ ตัวดาบตัวเนี้ยคือผมขาดแค่กระจกครับผมนะเพราะว่า ในส่วนของชิ้นส่วนฮอนไกเนี่ยผมมีแล้ว1ชิ้นแล้วก็ ซากุระ3ชิ้นผมก็มีแล้วขาดแค่กระจกอย่างเดียวกระจก12อันผมก็จะอัพเป็น <coughs> ดาบสายฟ้า5ดาวได้แล้วถ้าเกิดทะลุขั้นไม่ใช่ทะลุขีดจำกัด ผมจำ สลับกับบีดเนี่ย <laughs> ก็ตอนนี้ยังไม่มีปลดเป็น6ดาวนะผมก็ต้องรอกันไปนะผมว่าจะออกมาหน้าตาเป็นไงถ้าเกิดปลดแล้วก็รอดูเหมือนกันส่วนของชิ้นส่วนตัวละครผมอัพเป็น SSS เรียบร้อยแล้วนะครับผม เรียบร้อยนะครับสำหรับแย้ตัวนี้ส่วนของ skill เนี่ยที่มันขึ้นแดงๆก็คือปลดล็อก SP นะผมนะเป็นตัวละครพิเศษตัวแรกของเกมที่มีระบบปลด SP นะครับผมนะก็ยังขาดชิ้นส่วนอยู่พอดีว่า ขาดอีก16ชิ้นนะครับผมก็ต้องเก็บกันไปสำหรับไอชิ้นส่วนแผงอัพเนี่ย <coughs> นะก็ ส่วนตัวที่ผมชุดใส่อยู่ก็เป็นชุดจากตอนกิจกรรมที่แล้วนะผมนะกิจกรรม <coughs> ของท่านเซียนนะผมนะที่มาแล้วก็มีตัวชุดนี้มาเป็นแจกฟรีนะผมไปเล่นกิจกรรมแล้วก็รับกันได้ ส่วนอันนี้เป็นชุดร่างดั้งเดิมของเธอนะผมนะก็สวยอยู่แล้วเจอร่างนี้เข้าไปนี่ยิ่งกว่าเดิม <coughs> นะครับโอเค ทีนี้เราก็เกริ่นกันมานานละผมขอให้ดูอีก2อย่างก็คือในส่วนของตู้กับกิจกรรมแล้วกันนะครับ ในส่วนของกิจกรรมเนี่ยมีกิจกรรมมาใหม่ล่าสุดเลยสำหรับในวันนี้ที่ผมอัดคลิปวิดีโออยู่ก็เป็นกิจกรรมช็อกโกแลตนะครับผมคือเป็น stick แล้วก็แจกสติ๊กมาของน้องเซรีกับโรซาเลียคือบอกเลยว่าน่ารักมากน้องน่ารักมากๆเลยคือสติ๊กมาเนี่ยสวยมากเลยเป็นกิจกรรมช็อกโกแลตวาเลนไทน์ไม่แน่ใจว่าวาเลนไทน์หรือเปล่าแต่คือจะเป็นการเหมือนกับ จับคู่นะครับผมก็คือการจับคู่วัตถุดิบก็เป็นกิจกรรมที่เคยมาแล้วนะผมนะ ก็ สุ่มก็คือจะได้ของแล้วก็เอาของ2อย่างมารวมกันปุ๊บก็จะได้เป็นของชิ้นใหม่นะผมก็ตามนี้ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับผมนะ จนจะสูงสุดอันสุดท้ายก็คือกล่องของขวัญนะครับผมถ้าทำได้ก็จะปลดล็อกของรางวัลไปเรื่อยๆนะผมนะแล้วก็จะได้ดอกกุหลาบนะผม โอเคทีนี้ก็ตามหน้าปกเลยก็จะมีน้องเซรีกับโรซาเลียมาคืออยากให้มีเป็นชุดมากเลยแต่คือไม่มีอ่ะ มันเป็นมาเป็นสติ๊กมาแทนนะผมนะซึ่งสติ๊กมาน้องน่ารักมากนะผมนะตัวนี้เลย น่ารักน่ารักมากๆเลยอ่ะ อยากได้มีเป็นตัวมากเลยเป็นชุดให้เติมนี่จะจัดแบบไม่รอเลยนะครับผมนะก็เสร็จแล้วสำหรับตัวกิจกรรม <coughs> และก็สุดท้าย ในส่วนของเสบียงนะครับผมก็คือเป็นตู้ป้าฮิมิโกะมานะครับผมเป็นแบบ เสบียงขั้นสูงนะครับผมเมื่อสุ่มครบ100ครั้งคุณก็จะได้กล่องชิ้นส่วนตัวละครนะครับผมทั้งหมด180ชิ้นอัพเป็นระดับ SS ได้เลยนะครับผมนะ ซึ่งถ้าตัวตู้นี้นะผมนะมันการันตีตัวป้าฮิมิโกะไว้ที่100ครั้งนะผมก็จะได้ตัวแน่นอนนะผมแล้วก็ ชิ้นส่วนนะผมถ้าเกิด <coughs> เรา สุ่มตามนี้ใช่ไหมสมมติสุ่มไป30ครั้งได้เท่าไหร่20 20 60ละ60 80 100นะครับผมถ้าเกิด <coughs> เราสุ่ม มันมีได้ทั้ง2กรณีเลยนะผมกรณีแรกเราสุ่มครบ50ครั้งเราก็ได้ตัวป้าฮิมิโกะแล้วจากชิ้นส่วนที่มันแจกให้ในกล่องตรงนี้นะผมแค่50ครั้งเราก็ได้ตัวแล้วแต่อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดเราสุ่มในตู้นี้100ครั้งก็จะได้ตัวละครใช่ไหมถ้าเกิดเราสุ่มสักประมาณ30ครั้งเราได้ตัวละครมาชิ้นส่วนที่เหลือคือจะเป็นกำไรมากๆเลยครับผมพอเราเปิดครบ100ครั้งหรือว่าเราเปิดไปเรื่อยๆเนี่ยถ้าเกิดได้ตัวละครป้ามาเพิ่มอีกเนี่ยก็จะแปลงเป็นชิ้นส่วนให้อีก30ก็คือซึ่งมันคุ้มมากผมสำหรับตู้นี้คือทำให้คุณไปถึงระดับ SS ครึ่งหนึ่งได้เลยแล้วคุณไปหาเพิ่มอีกสัก30ชิ้นก็ สำหรับรอบหลังก็ขึ้นเป็น SSS แล้วนะผมนะก็เป็นตู้ที่ดีมากแล้วก็ <coughs> ก็เยอะมาก มีตู้ดาบมาก็คือเป็นตู้ ดาบไฟโบราณตัวนี้เป็นตู้เป็นดาบของฮิมิโกะนะครับผมก็ไปหาสุ่มกันได้ครับผมซึ่งผมแม่งโคตร lucky เลยใช้ตั๋วพิเศษ2ใบนะผมนะก็ได้มาฟรีผมสุ่มครั้งแรกไปนะผมนะได้เป็นดาบยาเอะ4ดาวมาแบบงงๆเลยดาบไฟได้มางงๆฮะ ทีเดียวออกครับผมนะสุ่มอีกครั้งหนึ่งได้ดาบฮิมิโกะสีทองมานะครับผมนะ <coughs> คือแบบงงงวยมากเนี่ยได้ไอ้ดาบตัวนี้มาผมนะได้มาเรียบร้อยแล้วสุ่มทีเดียวออกเลยคือแบบฮะ ออกง่ายไปปะครับผมหรือว่าดวงก็ไม่รู้นะครับผมนะก็ตามนั้นไปสุ่มกันได้เลยนะครับผมนะ ทีนี้เรามาดูกันที่นางเอกของงานกันดีกว่านะครับผม66นาทีละ นี่เรา16นาทีเพราะอะไรเอ่ย <coughs> ก็ <coughs> คืออย่างนี้ ที่จริงอ่ะผมอัดคลิปตัวรีวิว แย้ไปแล้วรอบนึง แต่คลิปแม่งเฟลครับผมคือตัวโปรแกรมอัดอ่ะมันหยุดทำงานไปอัตโนมัติคือผมงงมากผมก็นั่งพูดกว่า10นาทีเนี่ยแล้วจู่ๆโปรแกรมอัดหยุดทำงานคือแบบ ฮะ ชิบหายเลยนะครับผมนะก็เอาเป็นว่าครั้งนี้จะไม่พลาดนะครับผมถ้าเกิดคุณได้รับชมแปลว่าคลิปมันไม่เฟลนะครับผมนะก็จัดไว้เรียบร้อยก็คือมีแย้ใส่ไว้นะผมนะจะไม่เน้นเป็น ทำภารกิจจะเน้นเป็นรีวิวตัวละครซะมากกว่านะครับ แล้วผมจะเช็คดูให้ดีว่าเวลามันจะไม่หายใช่ไหมที่บนมุมขวานะครับผมนะ โอเคจะเล่นสัก2รอบนะผมนะก็ให้ได้ดูกันว่ามันเป็นยังไงครับผมนะสำหรับตัวนี้ คือคลิปมึงเกือบ20นาที20นาทีเลยอาจจะใช่นะผมนะแต่กับรีวิวตัวละครเพียงแค่ไม่กี่นาทีนะผมนะแล้วก็บ่นทั้งคลิป <gasps> ก็สมควรนะผมที่รอบแรกจะเฟลไป <coughs> รอบแรกอัดไปได้13นาทีแล้วก็เฟลนะผมนะตอนนี้17นาทีแล้วนะครับ มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ช่างหัว story ครับผมนะ ข้ามเลยแล้วกันนะผมนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอบหน้าที่เรามาเล่นในโหมด story ก็จะมาให้ดูกันอีกทีนึง คือตอนนี้ผมต้องพยายามเล่นเก็บเพชรให้ได้ 20,000 เพื่อที่จะ ซื้อชุดน้องเซรี คือใช้เพชรให้ครบตามกำหนดเพื่อที่จะได้น้องเซรีนะผมนะ ในชุด กีบเฮา โอเค แยะมา โอ้ย เจ็บนะ คือตอนนี้ตัวเกมอัปเดตใหม่กราฟิกสูงขึ้นแล้วบอกเลยว่า lag โคตรๆนะผมนะ คืออัดคลิปนี้ไม่รู้จะ lag แค่ไหน แต่คือตอนนี้คือแบบผมค้างอยู่ ค้างจริงๆ <coughs> โอ้ shit โอ้ shit มัน lag มาก โอ้จอร์ดมัน lag มาก ผมว่าคุณผู้ชมโอ้โหโอ้โหมันขนาดนั้นเลย <coughs> เสียงถึงกับค้างครับผมนะ ผมว่าน่าจะได้เล่นแค่รอบเดียวละ เอออ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะฮะอ่ะเฮืออ่ะเฮือแย่แย่แย่จ๋าแย่โอ้โห แหลกมาก อือหือ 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 โอ้โห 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 โอ้ย โอ้ย ค้าง จบยัง โอ้ จบแล้วเป็นที่เรียบร้อย <coughs> เจ็บคอมากๆครับผมนะ ก็ กางเกงในโผล่ด้วย แล้วผม โอเค พอเถอะนะผม ก็จบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการรีวิวแย้สายฟ้า คลิปนี้ตั้งเป็นไม่ใช่รีวิวแย้ดีกว่า เอาเป็นอะไรเอ่ย อัปเดตบัญชีที่ผ่านมา 5 เดือนเหรอ <laughs> ก็ ไม่รู้จะตั้งชื่อคลิปว่าไงก็รอดูกันเอาหน้าปกคลิปนะผมสำหรับวันนี้ คือมาเล่นแย้ตาเดียวพอเลยเพราะว่า คือมันแหลกมากครับผมนะ ตอนนี้คือบอกเลยว่ามันกราฟิกสูงจริงๆ มันถึงได้เปิดระบบให้ไปเล่นใน PC กันแล้วตอนนี้คือเอาโค้ดในตัวเกมเนี่ย ไปใส่ในบัญชีของเราไปใส่ในPC ได้เลย แล้วเล่นได้เลยคือแบบว่า เฮ้ยมันไม่ใช่เกมสำหรับมือถืออีกต่อไปแล้วครับผมนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบนะผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วย วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน See you ลุกบายค่อยควายตายกันไว้ผม เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ บ๊ายบาย